สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะ ตอนนี้กี่โมงนะคะ ตอนนี้น่าจะตีห้าตีห้านะคะ อยู่ที่บึงเนียมใช่ไหมอยู่ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ แต่ว่าน่าจะเป็นทุ่งผักบุ้งเขาเรียกว่าทุ่งไหม ทุ่งผักบุ้ง ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะมาดูวิธีการเก็บผักบุ้งที่เรากินกินกันอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นร้านหมูกระทะ หรือว่าผัดผักบุ้งต่างๆ ใช่ไหมมาดูกันว่ามันสดแค่ไหนนี่นะคะ ก็คือขั้นตอนคือถอนขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ดึงดึงดึงขึ้นมาเลย อย่างนี้ ขั้นตอนนี้คืออะไรคะ คือเอาใบใบออกเหรอคะ
ครับ
อ๋อแล้วก็ตีด้วยนะคะ เพื่อความกรอบ
<laughs>
<laughs> อ๋อไม่ใช่
เอาดินออก
อ๋อเอาดินออก แล้วก็ไปกองรวมกันไว้หนึ่งกรัมเท่ากับหนึ่งกิโลใช่ไหมคะ
ครับหนึ่งมัด
หนึ่งมัดหนึ่งมัดเท่ากับหนึ่งกิโล โอ้ใหญ่จริง คิดว่ามันมีกี่เส้นคะ
โอ้โห
<laughs> ถึงกับล็อกโอ้โห อันนี้ก็คือปลอดสารด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งก็แปลว่าเรากินได้เลย
กินได้เลยครับ
ขอกินหนึ่งเส้นได้ไหมคะ มันเรียกว่าเส้นหรือเปล่าก่อน อ๋อ ต้น เราก็จะต้องเด็ดขึ้นจาก
ดึงขึ้นเลยครับ ดึงขึ้น
มัน
<laughs>
<laughs> ก็คือมันขาดแบบนี้เลย ลากไม่ขึ้นมาด้วยซ้ำกินก้านเหรอ
กินต้นกินใบใบใบ
แต่ว่าก้านมันอร่อยกว่านะ อืม กรอบจริง แล้วก็กินใบนะคะ เหมือนมารับ ไฟเบอร์ตอนเช้าอ่ะ
อืม
<laughs> โอ้ยสดจริงๆกรอบด้วยอ่ะ
หวานไหม
หวาน หรือว่าหิวอะ
<laughs>
<laughs> ตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจ แต่ก็อร่อยอ่ะ อันนี้เราต้องทำแบบนี้ทุกวันเลยไหมคะ
ครับ ทุกวัน
โอ้ก็คือเราปลูกผักบุ้งไว้แบบเยอะมากเลยเหรอคะ
ครับ
ประมาณเท่าไหร่คะเนี่ยที่ตรงนี้
สี่ไร่ครับ
สี่ไร่ แปลว่ามีให้เก็บตลอดเลยไหมคะผักบุ้ง
ตลอดครับ
อืม สนุกไหมคะ
<laughs> เงียบเลย
คือตอนนี้อยากช่วยพี่เขาอยู่แต่ว่าดึงหนึ่งก้านเมื่อกี้ก็คือก้านไม่ลากไม่ขึ้นมาเลย <laughs> แต่อันนี้ก็คือต้องกะเอาใช่ไหมคะว่าว่ามันคือหนึ่งโล
ประมาณ
ก็คือต้องมีความเซียนประมาณหนึ่ง
<laughs>
ถึงจะกะได้
เคยชิน
เคยชิน พี่ทำมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ห้าหกปีแล้ว
ห้าปีหกปี เบื่อผักบุ้งไหมคะ
ก็ไม่เบื่อครับ
อืมกินผักบุ้งไหมคะ
กินเหมือนกัน
<laughs> ปกติคนที่ทำอะไรแบบเยอะๆก็จะเบื่อสิ่งนั้นใช่
เบื่อ
ถ้าเป็นอีก็คงไม่กินผักบุ้งตลอดชีวิต
<laughs>
<laughs> ขำแรงมาก แต่ตอนนี้ผักบุ้งในมือก็คือจะหมดแล้ว ไม่รู้ว่าหิวหรืออร่อยสรุป เดี๋ยวเราอ่าหมดอันนี้นะคะ เราจะไปช่วยพี่เขาถอนกินไหมคะ <laughs> มันสวยด้วยนะ
อืม
ดูสิ สวยจริง แล้วก็กรอบ อร่อย หวาน
อืม
นี่ขนาดเป็นคนไม่ชอบกินผักนะ
ถูกต้อง
ยังดีนะวันนี้พามาผักบุ้งไม่พาไปผักชี ถ้าพาไปผักชีนี่จบเลยอะให้กินอีกนี่จบเลยอะไม่น่าเลือกต้นสูงเลยอะไม่หมดสักทีอะ
เขารู้น้ำหนักไงว่าแบบเคาะแล้วผักบุ้งเขาจะไม่ช้ำไง
อืม เพราะเพื่อเอาดินออกใช่ไหมคะเมื่อกี้
อืม
ใช่ครับ
อืมหมดแล้ว
แหมใช้ได้
<laughs> ทุกคนจะรู้ว่าอิมไม่กินผักไง อืมแต่ว่าอันนี้กินได้นะถือว่าไม่แย่
ต้องต้องเตรียมน้ำสลัดมาด้วย
โอ้โหเออ
นี่สลัดนะเห็นไหมเดินเข้ามานะ
โอ้ผักสลัด
อ๋อมีผัก
นั่น
อ๋
กาดหอม
นั่นนะผักกาด
อ
อ๋อนี่ไงเดี๋ยวเขาจะทำเออใช่ใช่อันนี้อันนี้
หอมนะ
ตอนต่อเหรอคะ
ถอนด้วยถอนด้วย
อืมมีผักสลัดด้วย แต่ว่าเราไม่กินผักจ้า มาถึงคราวที่เราจะต้องถอนจริงจัง
ถอน
ก็คือดึงขึ้นมาเลย
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ โอ้ ได้หนึ่งอัน อุ้ยมันหักอ่ะ เนี่ยมัน
ดึงดึงลึก
หัก
ๆ
โอ้ไม่เป็นไร ให้มันโตต่อไง โอ้ยมันดูดิ
อืม ถึงขีด
หมดแล้ว
เย้
เอาอันนี้ออกใช่ไหมคะ
เอา ใบเล็กๆออก
ไม่ไม่เขาต้องเคาะก่อนต๊อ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 
จับรวมๆค่ะ จับรวม
ไม่รู้ ดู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 ไงดูไงเห็นไหมเขาสางสางกัน
ล่าง
ๆจับไปปลายค่ะ จับไปปลาย
เอาล่างลงข้างล่างแล้วก็เดินเข้าค่ะ
อ่าอย่างงี้
ใช่แล้วค่ะใช่ใช่
ไม่เห็นเหมือนเขาเลย ให้กี่คะแนนคะนี่
ติดลบ
ได้กำหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ถึงหนึ่งหนึ่งโลโอ้ยใช่หนึ่งโลปะ
แม่นรถไฟเพ่งบ่ โอ้ยน้ำ
เอ้า แต่ก็คือมีคนจะตกน้ำ
ไม่ได้คืนฟังนี่แมันบ่คะ
มีคนตกน้ำครับ
เรียกว่าอะไรอะฉีกใบแต้
ไม่ไม่ไม่
เนี่ยใบที่มันเล็กๆน้อยๆที่มันใบแรกเกิดอันเนี้ยทิ้งออกแล้วก็เอาเคาะดินออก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 
ไม่ไม่เขาเขาไม่นั่นหรอก
แล้วก็ไปมัดเป็นกำพอมัดเป็นกำเสร็จก็ล้างล้างเสร็จก็แพ็คขึ้นรถส่ง
ดีแล้วค่ะไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบมา
เพราะฉะนั้นผักอันเนี้ยจะไปถึงเหมือนแบบ สดมากๆเหมือนพอเราไปซื้อก็เหมือนได้กินจากสวนเลยโดยที่ไม่ต้องมาดึงเอง ดึงให้แล้วเรียบร้อยเนี่ยดึง <laughs> ดึงรากออกให้ด้วย <laughs> เขาบอกว่าการที่เราคงเหลือรากไว้นะคะจะทำให้
ความ
ยืดอายุ
ทำให้อายุผักบุ้งมันอยู่ได้นานยิ่งขึ้นคือสดมากขึ้นนั่นแหละเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะเก็บรากเอาไว้แต่ใครที่พร้อมทานเลยก็ไม่ต้องเก็บ แล้วเราจะถอนจนถึงเมื่อไหร่แล้ว
สว่าง
โอ้ใช้ได้ไหมคะ
ไม่ไม่ครับทิ้งเลย
เป็นตัว S ใครอยากกินผักบุ้งตัว S คะตากล้องชื่อ อร่อย แบบออร์แกนิกเนี่ยมันกินจริงด้วย
ถ้าสมมติว่ามีหนอนอยู่ข้างในคือเราก็จะไม่รู้เลยใช่ไหม
ไม่รู้ ก็กรุบกรุบโปรตีน
โอเค
เออใครยังไม่ได้นอนบ้างคะสารภาพมาค่ะ
ทีมงานนะครับ
ไม่มี อันนี้นะคะก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าเอ่อไฟและความเตรียมพร้อมของทีมงานเรา
ใช่เหรอ
ก็คือมาตายเอาดาบหน้านะคะ ก็คือได้ไฟจากพี่เขา
ถ้าถ้าเป็นคลิปหน้าน่ะ พี่มาถอนฮะถอนแล้วแล้วพี่ก็ทำกับข้าวแล้วพี่ก็
อ่ะ
เอากระทะมาด้วย
กินเลย
อืม
เออเอาวะ
เออ
เออ
ได้เราต้องรอดทอดไข่เจียวยังไม่รอดเลย
ผัดผักบุ้งเลยพี่ผัดผักบุ้งเลย
เราจะรอดใช่ไหม ใครกิน
เดี๋ยว พี่นกกิน
พูด ใครกิน
พี่นกกินพี่นกกิน
พี่นกพูดแล้ว
กินนะ
พี่นกกินให้
ใครไม่กินไม่ต้องกลับ ใครไม่กินก็คือเดินกลับไปเลย
เอา
วันนั้นลาค่ะไหม
<laughs>
วันนั้นลานะคะ
วันรุ่งขึ้นเนาะ
ขมมาก
ลาค่ะ เข้าโรงพยาบาล
ไม่แต่หัดทำไว้ก็ดีนะ
ทำไมคะ
แข่งผักบุ้งลอยฟ้าพี่
ในท่าแบบไหนนะ
เอ้ย
โอ้ยแหมไม่
งานเท่าไหร่
ตั้งแต่เก็บจนถึงตลาดจะใช้เวลากี่
เออ
นาน
เออกี่นาน
<laughs> ไปเอาคำนี้มาจากไหนอีกแล้ว
กี่อย่าหาทำ
เอาแต่มันก็เข้าใจได้ปะ
ใช่
ก็ได้กี่นานก็เขาได้ได้ได้
ใครที่พูดคำว่ากี่นานนะคะ
ไม่
ช่วยอีฟหน่อยนะคะ
<laughs>
คอมเมนต์มาบอกนะคะ ว่ากี่นานเป็นภาษาจริงนะคะ เป็นไหมคะพี่
กี่นาน
มันมันไม่เข้าใจ
อ้าว
ว้า
อ้าว นี่ไง
กี่นานหมาย
ไม่แล้วแล้ว
เออ
ถึงอะไร
หมายถึงเก็บผักบุ้งกี่นานคะวันนี้
เก็บผักบุ้งเนี่ย
เออ
มันสามารถเก็บไว้ได้กี่วันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
ใช้เวลา
ใช้เวลาเก็บนานเท่าไหร่
แบบเช้านี้ใช้เวลาการเก็บผักบุ้ง
อ๋อ
นานเท่าไหร่ หรือว่าใช้เวลาการเก็บผักบุ้งกี่นาน
สองชั่วโมง
ประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงประมาณนี้
แปลว่าไม่รู้เรื่อง
ใช่
พี่อีฟเอาเนี้ยเอากำพี่อีฟนี่แหละแล้วอย่าเขียนชื่อพี่อีฟมัดเสร็จแล้วพี่เขียนชื่อแล้วก็พา
นี่ไง
ได้
พามันเดินทางสัญจรไปเดี๋ยวพี่ไปฉีด
มีเชือกให้ด้วย
ได้
อุ้มมันไป
เอาเชื่อ
โว้
จิ้งหรีด
จิ้งหรีดเหมือนแมลงสาบเลย
บอย
ตรงนั้นมีกบไม่เห็นลองเลย
เป็นทหาร
ถ้าถ้ามีจับใส่เลย
ไม่ อย่าหาทำล่ะ
คุณแม่
ไม่ต่อไปคือเราต้องมีเซตทำอาหารมาถึงสวน
ป้าเรากลับไปเอาเตาแก๊สกัน
อ่ากลับไปนอนเถอะค่ะพี่
ทดสอบความกรอบนะคะขนาด
เดี๋ยวเดี๋ยวนกไปทำผัดผักบุ้งมาแล้วนกจะเอารูปไปให้ดูครั้งหน้านะ
ดึงขาดขนาดนี้ ก็ยังกรอบขนาดนี้นะคะแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
อย่าเลย
โลกโลก
ลกอะไรนะ
โลกโลก
โลก
โลกโลก
เออโลก
โลกโลกโลกแปลว่าถอน
ถอน
สำเนียงอีสานดิ
โลกโลกโลก
โลก
อะไรโลกตอนนี้กำลังโลกอยู่
โลก
สำเนียงต้องพูดว่าไง
ตอนนี้กำลังหลกอยู่
ตอนนี้กำลังโลกอยู่
โลก
ตอนนี้กำลังโลกอยู่ ตอนนี้กำลังโลกอยู่เนี่ย
เฮ้ยเริ่มเป็นแล้วนี่หว่า
แน่นอนเซียนแล้วเนี่ยทำมาหนึ่งโลแล้วเนี่ย
สี่สิบถุง
สี่สิบถุงถุงละห้าโล
อ๋อนึกว่าถุงละสิบโล
สองร้อยโล
วันนี้เราเอาเราเอาแค่กำเดียวไม่ต้องเอาถึงถุงหรอก
เราพอแล้วค่ะ
ไม่ไม่เราเอาแค่กำเดียวเอาแค่โลเดียวนี่แหละแล้วก็เขียนชื่อพี่อีฟไปผักบุ้งพี่อีฟ
เออ ไม่มีใครแย่งหรอกพี่โด
ไม่คือดูก็ดูออกแล้วเนี่ยคือผักบุ้งผักบุ้งพี่อีฟก็จะมีก็จะมีฟางอยู่ตรงนี้
สัว ไม่อันนี้ไม่ใช่ใครเอามาใส่เดี๋ยว
อีฟภูมิใจไหมครับ
ผู้สัตว์ถอนมาก
ภูมิใจไหมกล้องนี้
ภูมิใจมาก
ไปกระหล่ำดีกว่า
เกิดมาไม่เคยภูมิใจอะไรขนาดนี้
อ๋อถ้าเราไปไล่มะเขือเราก็จะไม่ได้กินมะเขือ
เรียนจบยังไม่ภูมิใจขนาดนี้เลย
มะเขือเปราะ
เท่ากับถอนผักบุ้ง
มะเขือเปราะ
ใช่เนี่ย
อีกแล้วพี่เบส
เบสอยากกินของเราได้ไหม
ไม่ถึงกิโล
กิโล
มันไม่ถึงกิโลก็เพราะอย่างนี้แหละ
เบสอยากกินของเราได้ไหม ภูมิใจมากเรียนจบยังไม่ภูมิใจขนาดนี้เลย ไม่ถึงกิโลก็เพราะอย่างนี้แหละ
ก้านหนึ่งมันไม่หายไปขนาดนั้นหรอก
นี่เรายังไม่ถึงโลเลยนะน่าจะถึงแล้วยังวะอุ้ยมันใหญ่กว่าโลนึงอยู่นะ
มาด้วยมาด้วย
จ้า จะไปผัดอะพี่เดี๋ยวจะโยมให้ดู
ลุงบอกว่าไม่อยากได้เด้อเอากลับไปด้วยเด้อและนี่ค่ะคือยอดของพรีเมียมผักบุ้งตรงจากสวนมีชื่อสวนไหมคะไม่มีแน่นอนว่าออร์แกนิกและสดมากสดกว่านี้คือไม่มีแล้วดูมือได้ก็คือสดจริง
อืม